อืมยอดมันในน้ำชุดหันละ
เนาะ อืม แบบแต่ละปีกะพอตู้ใส่ก็ได้อยู่บ่
นะครับ แต่เก่าแต่ก็ว่าเฮาแล้วเนาะ
อืม
แต่ข้าได้เมียเป็นก็ใช้ปีหนึ่งบาดเฮือพอลูกเอาเมื่อนนแยง
อืม
ให้ร้าน ทรายอยู่นนแยงเขาอยู่ชูยแล้วเอาเมื่อแล้วเริ่มมีเฮือ
เนาะ
ถ้ามีหมอ
อืม สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาหาพ่อตู้พายอีกแล้ววันนี้ฝนตก ลิ้นลงเรื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องหลายบันบ่เว้นว่างนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสเข้ามาหาทางพ่อตู้พายแต่แต่ เช้าๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็บ่เช้าปานใดแหละ เจ็ดแปดโมงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาทางพ่อตู้พายเลยเนาะเฮาก็สิบ่เว้าหลายใจห่าง ไปเบิ่งไปชมน้ำกันทางพ่อตู้พายนั่นแหละก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะทางประตูพายโดยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลย สบายดีประตูนะ
ได้เลยเออ
โดยวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางประตู
อืม
ท่านก็อยู่เพื่อนอยู่ชานมันนี้เฮ็ดหยังประตู กินนี่นะ
โอ้ไปกินกับบ่ได้มีปิ้งปลาเล็กน้อยแหละเนาะ
อ๋อปิ้งปลาเล็กน้อยเนาะปลาซื้อ
ปลาซื้อ ไปแต่มัน แห้งหวานซื่นนะ
อืมปลาหยังซื้อ
ปลาปากนะ
อ๋อ
พระเจ้าได้ดีมื้อนี้ก็ไปว่าไปหาลานเขยเพิ่นเพิ่นบ่ได้ลง
โดย
ย่างเลี้ยงงัว
อืม
ได้ได้เนาะ มองหกมองเจ็ดเนี่ยนี่
อืม
ปลาในบัก
ตัวชำนี่นี่เนาะ
บ่บ่ปลานี่แหละ
อืม
จะน้อยเนี่ยมองแปด
เลยเนาะ เพราะว่าปลามันขึ้นมาจากบักบ่
มันอยู่ในบักก็แล้วเขาลงไปใส่บักก็ได้
โอ้ลงไปใส่ในบัก
มันบ่ได้ไกลไปนั่นแหละเนาะ
โดยโดย
คือทางหน้าหมู่เฮากับยอดนะอืม
อืม ย้อนบัก
ยอดมันในน้ำชุดหันละ
เนาะ อืม แบบแต่ละปีกะพอตู้ใส่ก็ได้อยู่บ่
นะครับ แต่เก่าแต่ก็ว่าเฮาแล้วเนาะ
อืม
แต่ข้าได้เมียเป็นก็ใช้ปีหนึ่งบาดเฮือพอลูกเอาเมื่อนนแยง
อืม
ให้ร้าน ทรายอยู่นนแยงเขาอยู่ชูยแล้วเอาเมื่อแล้วเริ่มมีเฮือ
เนาะ
ถ้ามีมองก็จะพอได้ใส่จะดอกเฮือเสียงใกล้เห็นแล้วมันบ่มีมองพอหัว
อืม เลยโดย โดยโดย
ว่าสิ
พอได้ใส่ได้กิน
เงินบ่จะ บ่เจ้าให้ก็ว่าสิซื้อแบบซื้อข้าวเสียมันชื่นนี่ก็ได้เนาะ
อื มเอาตัวมันจำเป็นก่อนเนาะพอตู้
เออ
ตัวใดมันบ่จำเป็นเนาะ
ก็บ่แพงบ่ได้ดอก ซื้อมองเวียดก็บ่แพงบ่ได้ของมือนี่เนาะเขาชู้แล้วเก้าสิบพัน
อืม อ๋อสองร้อย
เออคำมองอันนั้น แต่เก่านั้นบ่ได้ชูลิ้นมองเวียดไม่ได้ซื้อมองไทยมาชูเองแล้วเนาะ
อืม
มันเลิกนะใช่มันเลิกมันยาว
โดย โดยโดยโดย
อืมโอ้ตะกี้ก็เป็นไงนั่นแหละ นำ มองนะอืม
อืม อยู่เพื่อนกับไผมานี่ประตู
มันก็เมีย
อยู่กับเมียน้องเจนนี่อยู่ในบ้านหรือบ่
โอ้นอนเบิ่งโทรศัพท์นี่แหละ
อื มนอนบังโทรศัพท์
<laughs> บ่ได้ไปสองมื้อนี่เด้เพิ่นบ่ได้ไป
บ่ได้ไปนาบ่
ไปเพิ่นบ่มีเวียกเนาะ
แม่น
จำมาบ่มีแล้วบ่ได้เกี่ยวข้าว
อืมเข้าก็เริ่มชุกแล้วบ่ประตู
ทำ เพิ่นยินแต่เพิ่นเว้าว่าจักสองแค่มื้อก็ได้เกี่ยวแล้วข้าวเฮาว่า
อื มมันเริ่ม
แนวนี้แล้วนี่ เขาอยู่เนี่ยเขาว่า
แม่น จักมื้อเลย
พูดแหละ ได้วันคานวันยังพอแหละเขาว่า
อ๋อโอ้สองสามวันเท่านั้น
พูดแล้วสองสามวัน พายุตัวนี้ก็ได้
พายุมันเข้าพี่น้องเลย
ขนาดผลเนี่ยยังว่า <laughs> ย่ามพยามเกี่ยวเข่าเนาะ
แม่น แม่น
ทุกอังเขาเจ้าก็ได้
เฮาดำนาก่อน ก่อนผลรู้จัก
จังว่าพวกดำก่อนเนาะกับพวกหยอดมาแล้วเนี่ยพวกนี้คือชีวิตแล้ว
แม่น โดยโดย
เขาเจ้าดึกกว่ามันแดดสองสามมือนะ
กาหลายบ้านหลายเมืองเขาเริ่มเกี่ยวหมดเลยนะโดย
เริ่มมาแล้ว
เพราะว่าผู้บางคนก็เกี่ยวตากผลเลยก็มีแบบว่ามันรอบ่ได้อะนะ
รอบ่ได้ จังแนวหนึ่งก็เช่เออหักดำได้เข่านะ
อืมแบบข้าวตากผลนี่ว่า
เออขอตากผลดำ
อืม
ทำเขามาตากอยู่ในห่วงน่ะไข่น้อยหนึ่ง
แม่น
อืม กับตัวนี้ก็แม่นยกคู่มือเนี่ย ปั้นแล้วแหละเนาะ
โดยโดย
ปั้นแล้วก็มาตากกับบ่กับบ่คักก็ได้แหละตาก
แม่น
มันแห้งธรรมดาเนาะมันลม
โดยโดย
มันก็บ่คือตากแดดนะ
อืม
จำเป็นแหละ
โดย
ผลร้ายมันก็คายรู้แล้ว
ถ้ามันได้หลายนะถ้ามันได้น้อยก็พอได้แต่กินนะ
เออเขาตาซิง ก็ได้ไปกินนั่นแหละ
ปีนี้กะ กะได้หลายอยู่ว่าประตูปีนี้ครับ คิดว่าเขาก็งามอยู่ดีอยู่แล้วว่า
จัง งามอยู่มันหักบ่ละทราบว่าบ่หลายแล้วเป่าปลายสองเป่าเนาะ
โดย
ประมาณเป่าครึ่งนะดำนะ
อ๋อ
หลายเติมอยู่ดอก ได้ยินแต่หมู่ว่าโอ้ยได้ห้าหกสิบนี่ก็ พอกินแล้วว่ะ
โอ้สองคนหาหกสิบก็พอกินอยู่ได้เนาะ
เออเออเรื่อง
สองเท่าคือว่าแหละ
จังว่านี่แหละพังไปเลยแล้วเนาะ
กิน
<laughs> ก็ไปก่อนก็บ่ถึก
แม่นแม่นเฮาก็ยังบ่ได้มาเก็บเกี่ยวทุกอย่างเนาะ
เออยังบ่ได้เกี่ยวก็ยังบ่เคยเห็นจักเถื่อ
แม่น
บ่อนทำบ่เคยเห็นจักเถื่อนะ
โอ้ปีแรกบ่เป็นนี่
ปีแรก
โอ
ปีแต่เก่าก็ปีตะบิดก็ดำเนาะกันก็ชุ่มใหญ่ๆเนาะ
้ อ๋อดำน้ำกัน
มันก็
โดยโดย
พอบ่มีคันมันก็ดำไปซื้อปีแต่ว่าปีนี้มันมีคันมีน้ำเนาะก็สมควรอยู่แล้วไปไปเห็นก็ได้
อ๋อ โดยโดยโดย
พอหาเอาอีหลีได้
แม่น
ว้าโดยามแมลง
ถ้า แม่นถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนั้นเฮาก็บ่ได้
บ่ได้แล้วมันบ่มีคันเนาะ
กินข้าวกินน้ำคือว่าแม่นบ่มีคันน้ำมันก็ไหลไปหมด
แต่แม่นแล้วคนไม่ใหญ่แล้วก็ตะกี้เรากับ ผัวก็เพราะปานนั้นแหล้วเนาะ
โดยโดยโดย
ผัวก็หาก็ได้ก็ลูกก็เพราะปานนั้น
อื
มันก็มีแต่ลาวแหละเก่ง
ม โดย
มันใหญ่ได้
โดยโดย
โอ้ฝนตกแล้วจับจุกจับเสียมโลดได้
แม่น
แต่ว่าบัดเราให้แล้วก็ให้แล้วเนาะ
แม่นแม่น
ลูกเต้ากับบ่บ่ปวดคือเรา
แม่น โดย
อืมแต่ว่า สมควรอยู่แล้วเรา
มาสายผลกาคุมือนี่ก็มีคนเข้ามาอยู่บนประตูแต่ละวัน
บ่ได้แต่พุ่นแหละ
บ่มีเลย อ๋อ
บ่มีเลย
อืม
แต่พุ่นแล้วแต่มาเจ้าบ่มี
โดยโดย บ่มีเลยเนาะ
อัน บ่ชื่นนี่ หรือว่าบ่ชื่นนี่เนาะ
โดย
ชุมนั่งกึมบ่หรือไผแล้ว โทรมา โทรมาว่าให้ให้พาไปหน้าตาชิง เจ้าเคยไปอยู่เพื่อนว่าจะถ่ายเมียเฮา โอ้ยเฮาว่าสั้นแหละบ่บ่ทาเฮาก็ได้เมียเฮานั่นอยู่นาเราบ่ถ่ายนำเจ้าดอกเฮาว่า เออเขาบ่ถ่ายกันมันก็บ่ได้เอาจะเป็นยังจะบ่ได้มาแล้วโทรจะมาชิงก็ไปแล้ววานนี่
อืม อืม
ว่าไปลอกตาน่ะบ่ไปหยอดซื่อๆบ่เลยบ่ได้ลอก
โดย
ไปหยอดซื่อๆแล้วก็มา
อืม
ก็ซุ่มก็จะเป็นชื่อนั่งกึมมาแล้ว
อืม
โทรจะเฮาว่าโอ้ยเฮาน่ะคันจะให้เฮาพาไปก็มาเอาอยู่บ้านโนนสิเนาะ
โดย
ก็สิย่างก็มาก็สิทันบ่เจ้าบ่เฮาว่าแค่ก็เราเคยไปอยู่ตอนพอจากถ่ายเมียเฮา เราบ่ถ่ายนำบ่เจ้าเด้อเฮาว่า
อืม อื
เราบ่ถ่ายนึงจำเป็นอะไรแล้วก็อันนั้นเนาะ
ม
แต่ข้าบ่ลืมตื้มตั้มนี่แหละแล้ว
คันถ่ายได้นี่ก็จะถ่ายคู่กับประตูพายนี่แล้ว
บ่ได้บ่ได้เฮาบ่หานเว้าได้เฮาบ่
เออเนาะคือว่าแหละความหานเล่าโดย
อืม คันสิคันสิคุ้มก็สิผิดกันเนาะ
แมนแมนแมน
บ่เรียกแล้วแต่ใจเขาเจ้าเนี่ยนี่
แล้วแต่ใจเขาเนาะเขาจะถ่ายก็ถ่าย
อืมเออแต่เก่านะก็คู่อยู่แล้วเนี่ยนี่เราบ่แล้วแต่ใจได้เฮาบ่คุ้มนะ
แล้วแต่ใจเพิ่นเนาะอืมโดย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 แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่ใจได้ อืม แล้วแต่เพิ่นก็ก็ถูกต้อง
อืมเพิ่นให้ถ่ายก็เพิ่นเว้าถือกันเพิ่นให้ถ่ายก็ถ่ายเนาะ
เออก็เพิ่นอยากถ่าย
เพิ่นบ่ให้ถ่ายก็อย่าเฮาก็
น้อยนัก น้อยนักนะ
น้อยนัก
อืม
คือว่าแหละคันเฮาบ่สนิท กันแน่น้อยหนึงก็ยากเติบ
เออเฮาผักบ่อยากเข้ากันบ่หลายเนาะแต่มาเขาแล้วคำคุ้มแล้วก็
แม่น
มาแล้วมานะเจ้าเนี่ยคุ้มบ่เฮาบ่คุ้มเฮาว่าแล้วแต่แล้วแต่ใจ
อืม แม่นเดี๋ยวสิผิด เดี๋ยวสิผิดสิเลวกันเนาะพ่อตู้
เออเฮาให้บ่ดอกอันนั้น
คุมกันเฮ็ดหยัง
อืม
ใครอยาก ถ่ายก็ถ่ายแล้วแต่
แล้วเฮาเว้า ก็สิถ่ายแล้วว่าถ่ายมาหลายปีแล้วบ่เห็นมีไปซังว่า
อืม
บ่ได้ไปซังกันแม่นความเราจะดอก
แม่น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 
เออ
ถ่ายก็พอได้
แต่แต่ถ่ายมานี่เนี่ยได้เท่านึงห้าแสนกีบเท่านี้ได้ เงินเพิ่นช่วยเหลือนานเท่านั้นได้
อืม โดย โอ
อัน้ ก็นี่แหละมาเล่า
สตูดิโอนี่ว่า
จะได้โอนี่แหละเอามาให้
อ๋อ มาให้
และพ่อใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่บ่บ่ฮอดชื่อ
อ๋อฮอดชื่อฮอดเสียงอ๋อ
หลักอายลุงพายเพิ่นว่า
อื
ตะกี้ว่าวางเฮาจ้อสร้างเนาะ
ม โดย
ว่าจะได้ สี่ห้าร้อย ไปช่วยลุงพายแล้วหลายคนก็ว่าสิเนาะ
อื
มาในมือสิผากเงินลดโง่หาไผก็บ่มีว่า
ม โดย
จำเป็นผากมาห้าร้อยอะไรห้าสิบเหรียญ เงินกีบก็ในห้าแสน
โอ
แล้วก็
้
ปันกันกับเมีย
โดยโดย
ว่าตะกี้เอาเมียว่าในใช้ว่าเจ้าว่าจะชื่อผู้ตกน้ำของเจาะสากใหม่เนาะ
โดย
เข้ามาไปเห็นไม้หรือชื่อไม้ตัวเองนะ <laughs> ไม้เส้นหนึ่ง
โดย
สองแสนห้า
อื
ไม่ย่อเฮือนเห็นมันงามมานะไม่ข้อสองเนาะเอาแล้วอ่ะ
ม โดย พอได้
มาพอได้ย่อเฮือน
ยอเฮือนอืม
มาเมียบ่ได้ใช้ว่าจะชื่อผู้เอา มันบ่ทันตัวเองว่าแท้ก็บ่ทันในหลุดเข้าไปแต่เด็กเนาะ
แม่นแม่น
เลยย่างไปเห็นไม้มันก็ซื้อไม้ไปแล้วว่ะ
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ฉะนั้นแล้วเงินนั่นน่ะ
โอ้
ต่อมาบานนี่ก็อ้ายได้ยินเลยเห็นเปล่าก็สมอย เปล่าได้หมื่นน่ะเนาะ
โดย โดย
จังว่าในใดหรือบ่เพิ่นบ่ได้เบิ่งบ่เนี่ยนี่
ยันว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งเพิ่นบ่ได้ติดตามมันก็บ่เห็นเนาะแม่น
เออมันหึงแหละเนาะ ตะกี้น่ะเพิ่นตะบิดน่ะเพิ่นก็ว่าน้องเฮาแล้วอันนี้รถ เพิ่นบ่พากได้
โดย
กับเบาลาวนี่แหละว่าจะได้เบอร์เด้อ น้ำเบาลาว
อืม
บ้านนั้น เขาก็บ่ให้แหล้วเนาะ
โดยโดย
วันชีนะของเขาก็จะให้ผากวันชีเพื่อนเนาะ
โดย
เขาเราบ่พากอ้ายเฮานะ
อืม
แล้วก็เลยอันโทรหาเอื้อยอยู่หัวปิลีนี่เอื้อยนะ
โดย
อยู่โนนห้างน้อยนี่
โดยโดย
เอื้อยละมามาว่าเฮ้ยโตมีนะวันชีก็มีอยู่แล้วหาว่าขี้ข้านมาเอาเฮาปาอยู่ที่เนาะ
โดย
พากน้ำบ่โตโลแล้วบ่โตจะให้ เสี่ยวเสี่ยวกับอ้าย ไอ้สามร้อยเจ้าพอได้อันมุงเฮือนน่ะดิบ่ได้ยังดอก
อืม อ๋อ พอได้มุงเฮือนมุงซาน
พอได้พอได้ได้
โดย
สามล้านปลายสุดน่ะก็ได้เนาะ
โดยโดยโดย
ร้อยหนึ่ง สามร้อยหนึ่งล้าน
ลั่นลั่น
ล้านสามพันหมดเลยล้านเจ็ดสิบนะตอนนั้น
อืมตอนนั้นนะบ่อืมโดยโดยโดย
เออตอนเราเปลี่ยนชุดเงินนะ
แต่ที่
กับพอดีใส่อันมุง กับอันตะปูพอดีเบิดละสามล้านปลาย
โอ้
อันมุงได้
สามล้านปลายเลย
อืม เนี่ยนี่แห้งบ่ได้บ่พอใช่ไหมเนี่ย มันแมตหนึ่งมันเท่าไรอะไรเนี่ยนี่เนาะ
เลย
ที่เขาไล่ผุดหนึ่งคือว่า ร้อยร้อยเท่าไรแล้วกว่าละตะกี้ก็ได้
บ่ฮู้กันนะคอยก็บ่
มันโลซิ่งมันแพงได้
โดยโลซิ่งแม่นแม่นประตู
อืมโลซิ่งมันแพงได้ จักรซีเฮาเนี่ยก็เนี่ยนี่อีกก็บ่ได้เนาะ
แม่น
คิดใส่นี่นะอันมาม่าเวียดเนี่ย ขึ้นห้าพันแล้วเนี่ยเนี่ย
ตะกี้เหาะ แม่นตะกี้จักพัน
ว่าตะกี้เนี่ยสองพันพันหนึ่งเนาะ
พันหนึ่งสองพันเนาะนี่นี่
เออ ว่าสี่ห้ามื้อเนี่ยสี่พันนี่ชื่ออยู่นี่นี่มาให้น้องกินนี่
อ๋อ
บางทีว่า เพิ่นบ่มีของกินแล้วเพิ่นกินแล้วนะกับข้าวก็ได้
โดยโดย
มันชื่อนี่เพราะว่าขึ้นห้าพันเนี่ย ของเวียดนะนะห้าพันนะได้เนี่ยเนี่ยเออร้านใกล้ๆเนี่ย
ร้านนี้ใกล้ๆนี่นะ โอ้
มันอยู่ในก็สิบ่ฮอด
อยู่ในมันก็ประมาณ
สี่คือเก่าเลยหรือว่าสี่ห้า
สี่หรือสามบ่
บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้คือกัน
อ๋อ มีแต่ของคืนบัดมาม่าไทยนี่มันสิบ่กลัวหาดเดียวมั้ง
คำ มัน หกพันแล้วคำบอกว่าเนี่ย
อืม
บาโดขึ้นอยู่กับมือเฮาว่ะ เงินขึ้นอีหลีบ่ขึ้นในใจ
ค่อย มันก็บ่ได้ปานใดได้พ่อตู้
หัก หักห้านนี่กันแน่นั่นได้พระเจ้าขายบ่คือหมู่ดอก
แม่นแพงก็เพราะว่าข้อยเคยไปซื้ออยู่มันก็เพิ่นก็ขายแพงอยู่
เออแพงแพง แพงกว่าหมู่ยก
แม่นแต่บ่อนอื่นก็ข้อยไปซื้ออยู่เพิ่นก็ธรรมดาอยู่
ธรรมดา
แม่น
อืมอันนี้ว่า กว่าหมู่ได้ลาว
แม่น
กาแฟนี่เมื่อสี่พันบ่ได้เนี่ยจะได้บ่ได้
ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งก็สี่พันได้ประตูของมือนี่ก็ได้
เออเออ
เพราะว่าจะใช้อยู่บ้านก็คือกัน
สี่ก็ ตัวก็บรรดาเรื่องของเนาะ
เนอะ
ก็เล่าเรื่อง
คนละครึ่ง
ยันหาอยู่บ้านนี่ เฮาน่ะมักกาแฟลาวเฮานะพวกเราเรื่องน่ะ
อืม อืม
ซองแดงน่ะ
เลยเลย
มันบ่แพ้กระเพาะได้น่ะ
เลย
กินแต่นั่นน่ะดู โอ
อืม้
ยจังว่าเห็นอะไรไปสร้างกระดักกระเดียเฮาว่ะ
แม่น
อืม จังว่าโอ้ย
มีแต่แนวแพงๆมีแต่แนว
มันจะแน่บางแพงแล้
เงินปัญหาบ่ได้คุมื้อนี่จักหาจัก
ว หาบ่ได้เลย พระเจ้าคนละสิหาเนาะ
ขนาดข่อยเขายังบ่จักทางหา
บ่แล้วอืม
แล่นนี่ก็
จักสิหา
ก็บ่ได้ดอกก็ สู้ต่อไปก็อยากให้ช่องโตซื่อๆเนาะก็
เออในช่วงโตโตโตไปเนาะ
แม่น แม่นโตคือหมู่
แม่นแล้วเฮา
เพื่อว่าเฮาสิได้คือหมู่บ่หรือว่าแนวใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะเฮาก็เว้าบ่ได้ตอนนั้นน่ะแม่นจักเฮาสิฮอดจุดใด
ยังบ่ได้ยังบ่ว่าแล้ว <laughs> แม่นแหละอืม
แต่ว่าทางข้อยก็ คือว่าน่ะเป็นคนที่เว้าบ่ค่อยเก่งแต่ก็
อ่า
พยายาม
พยายาม <laughs> เออก็แม่นแหละ
คือมาหาประตูพายนี่ก็มีแต่ประตูพายเว้านี่ก็ ถือว่าโอเคอยู่เด้ก็ได้มี
<laughs> เออก็แม่นแล้วเนาะ
ข่อยมันเป็นคนที่ว่าถามคนบ่ค่อยเป็นแบบว่าเฮาแบบ
เออ
เว้าจังซั่นจังซี่บ่เป็นน่ะนะแม่น
ก็ลายก็ลายอยู่เนาะ คำคืออันตู้ชิดนี่บ่เว้าความเว้า
แม่นเพิ่นผู้บางคนเพิ่นมีความเว้าหลาย
เออเออเขาเจ้าก็เว้าหลายเนาะ
อืม แม่น
อืม เว้าหลาย เว้าหลายก็เว้าก็เป็นตัวทะลุกเนี่ยได้
แม่น
คืออันเบาเตียงเนี่ยเนาะ อืมก็เพิ่นดังกับเพิ่นเว้ากับเรื่องตีนเทิงมือเนาะคือ
แม่น
เว้าคือ
อืม
สบายว่าคือกันกับโคชกแหละเนาะ
โอ้ย ว้าวก็มีตีนมีมือน่ะเนาะเฮาก็แบบ
เออมีนั่นเออเฮาผัดบ่บ่เคย
แม่นเฮาบ่เคยเฮาบ่ได้
หลายอยู่ อ้าว
บ่ได้ไปบ่หายท่านเนาะ
คือประตูนี่แหละ
โดย
เป็นคนล้มคนตายอันศิลวัตรร้องผัดบ่เป็นอย่างเนาะ
อืม
เว้าเนี่ยกว่าเฮาบ่เว้าจะเชื่อใช่ไหมเขาเว้าแล้วเว้าแต่ปากเขาเว้าอยู่ครับเพราะว่า เออเล่าเว้าเป็นว่าม่วนเนาะเป็นหาหักหมู่บ่ได้ตั้งว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะเพราะว่าไป
อืม โดย
ย่อเข่าย่อปลาซอยหมู
โดย
หมู่ก็เลยว่าอ้าว ก็เอิ้นอยู่ศิลวัตรไทย
อืม
เออพระชื่อหันแล้ว
นั่นไปซื้อเนาะ
เอิ้นได้ชื่อหมู่บ่ได้แต่งตั้งเนาะช่วยเฮา
แม่นหมู่บ่ได้แตกต่าง ผู้ช่วย
แบบว่าเป็นงานเป็นย่อเข่ากระโตกก็ช่วยแล้วเนาะ
โดย
เฮาก็จะได้บุญแน่นะเป็นนั่นเนาะ
โดยโดย
เฮ้ยเฮาว่าเว้าแล้วนะโตผู้เป็นศิลวัตรเนาะ เฮาเนี่ยเว้าเบิดคืนก็บ่ชุดตัวความเว้าเฮาอืม
แม่น
จะเอาก่อนใดเฮาว่ะ
โอ้
ให้พรให้แพนไม่ออกไม่อาก
โดย
บ่เว้าคือว่านี่ก็มีแต่ศิลวัตร เจ้าแล้วเว้าเนาะ
โดย
ตัวก็คิดมิมๆอยู่เฮาบ่บ่ซึมปานใดว่า
อ๋อ
ว่าจะให้พรไม่ออกอยู่จักก่อนว่าเลยยาเล่าก็ให้ ก็บ่หลายดอกของงานบ่ใหญ่เนาะ
เลยคนหลายบ่เมื่อวาน
งาน ก็หลายอยู่นะ
อื
เพราะว่ามื้อนี้มัน
ม
ก็ เข้าไล่บ้าน
โดย
ประกันภัยอยู่นั่นบ้านเก่ามันก็เข้าได้ กับหมอก็เป็นกองร้อนหน่อยเนาะ
อืม โดยโดย
พวกเจ้านายเห็นแล้ว
อืม
บัตรเชิญเนี่ยว่าอืมหลายแล้ว เด็กก็มาฮอด หลายอยู่ แล้วก็พอได้ไปหันแหละ
โดย
<laughs>
ก็เป็นของหล่อของหล่อน่าจะเป็นแบบอันนั้นมันจะใหญ่ในน้อยหนึงคือว่าอะไรคนมันก็สิหลายโดย
เจ้าใหญ่นั่นแหละเนาะ ช่องยังบ่พอสองร้อยปลายว่าย่านคนบ่มาอันฝนตกแล้วเพราะว่าบ่ได้ว่าคน
อ๋อ โดย
ของเจ้านายเด้
อ๋อ
พอตำรวจตำรวจไปแล้วเนาะพวก เขตไปแล้ว
อืม
<laughs> มา นั่น
ฮะ ยัง สิบกว่า
<laughs>
เออ นี่แหละเนาะพอเป็นชายมา อยู่เรือนนำกับน้องจินมี่เมื่อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปทางใดเนาะ
สิบ่ได้ไปแหละฝนตก
อืมเพราะว่าฝนตกฝนลินเนาะมันไปทางใดกันยะคือว่านั่นแหละ
<laughs> ฝนตก ยากนะ
คันว่าสิไป จอบให้จอบหน้ากับย่างไปกับ
เปียกแหละ
มันจะเปียกมันจะเปื้อนไป
ไปแล้ว อืมไม่ต้องเปียกจับตัว
มันบ่คือมันแดดเด้เนาะ
เออบ่คือแดดนะ
อืม
จังหวะเมื่อคนเนี่ยก็ได้
คันวิทย์นาผลนี่ไปเห็นหยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนี่ยขอโทษ
จังหวะนี่แหละเจ้าคิดไปลายอยู่โต๊ะก็ว่าจะไปหารับจ้างทำงานนะพอได้
อืม เงินใช้
เงินมามั่งเฮือนนี่แหละ
อ
อืม
ื ม
แต่จะเห็นในใดจะว่านอนลังเถอะก็นอนก็บ่รับเนาะ
เลย
ก็บ่รับเลยเห็ดหาก็แล้วเนี่ยแต่จะโอ้อะไรกันมั่งเนี่ยก็มาชอชนอยู่ในหัวใจเนาะ
เลย
ว่าสินั่นแหละพังบ้านนี่แหละ สิไปหารับจ้างทำงานแหละเฒ่าก็ไปชมเฒ่านี่แหละ
อืม แม่น
เนี่ยพอได้ยังได้แห้งอยู่ดอก
ชมเหือจะ ชมเหือชมแฮงเฮานี่นะเนาะฟันจ้างเท่าไรก็เอา
เออ เออ เออ
อืม ดิ
บ่ได้บ่ได้ไปฝั่งคลองก็สิลงไปขวัดมันนั่นกระเจ้าอยู่ใต้พอแหละ
อืม
จะไปขนาดนั้นนะบ้าน
ไปผู้เดียวบ่
ผู้เดียวแหละเมียน่ะบ่ส่งแล้วแหละ
นั่นว่าไปกับน้องจินมี่
ตะกี้เพิ่นก็ว่าสิไปว่าไปมาบ่ บ่ไปดอกเราบ่ชูไปได้นะ
อื
บ่ชูเวียก
ม โดยโดย
วันหนึ่งก็บ่สบายโลด
อืม
วันนี้ที่เสียเงินเนาะ
โดย
<laughs> ไอ้พักผ่อนอยู่น้ำแม่น้ำพ่อเราเสีย เราบ่ไปนำ
อืมเราเป็นคนที่บ่ค่อยแข็งแรง
คนบ่แข็งแรงบ่แข็งแรงได้
อ๋อ
น้อยหนึ่งอ่ะเป็นแล้วก็โอ้
อ่อนๆแอดๆเนาะ
รอดแน่
อืมโดยโดย
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเนื้อเบิ่งตัวบ่คือจะแข็งแรงก็บ่คนอรุอละได้
โดย
อืม ก็บ่สบายหนึ่งแล้วก็ข้างหึ่นได้
อ๋อ
อ๋อนี่โธ่ถ้าบ่สบายวัดนี่ บ่ได้นอนได้
แม่นถ้าบ่หนักหนาเลยเนาะแม่น
ถ้าบ่ล้มบ่ลีเออ เอาเห็ดไปเห็ดมามันก็ลืมได้
โดย
เวียกเนาะ
โดย
นักอะไรแหละ
คันนอกจากว่าหนักเลยไปยากมายากมันก็แบบอีกแบบนึงเนาะประตู
โอ้ไป เออคือกี้นี่
โดย
กี้นี่ก็เท่าได้มือ บ่ได้แล้วก็บ่ซักยาว่ะ มันลอยเบิดนั่นเนาะ
อืมมันปวดกระทนกระโตเนาะแบบแม่นพ่อตู้
เออปวดไปเบิ ดเพราะมันมันหึงเลยเด้
โดย
เฮาไปให้เวียกหนักผมบ่ได้ ธรรมดามันเท่าจะนี่เนาะ
แม่น
เดือนหนึ่งมันเลยเท่าใดไซโล
อ๋อตอนนี้อายุพ่อตู้จักปีจักบ่ตอนนี้
ก็
เต็มเต็มนี่นะแบบ
เต็มเต็มเต็มก็ หกสิบหกนี่แหละ
อ๋อหกสิบหกเข้าหกสิบเจ็ดแล้วเนาะ
อืม เออเออ
อืม
อืม
พ่อตู้ก็ยังแข็งแรง
มันยังแข็งแรงอยู่เลยหมู
อืมยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมหมูนะโอ้ยยาแล้วหมูสำเฮาเนี่ย
โดยแม่นแม่นพ่อตู้
ตายก็หลายแหละ
เป็นปู่เป็นปู่คนแหละเนาะมันก็แบบ
เออ เออ
อยากยาอยากอันนั้นแหละ
โยจะว่าลืมข้าวเลยเนาะ
คือว่านะแม่นแม่น
ลืมเบิ่นแหละจะบ่ลืมแล้วเนาะ
โดย โดย
เฮงในเฮงเติบในซ้ำนั่นก็ได้
อ๋อ
จังว่า จังพากันว่าพื้น ว่าพื้นนั่น ทหารในบ้านนี่ตะกี้เขามาประจำเนาะแต่เข้า
โดย
แต่เข้าจักรพรรดิ
โดย
แน่ไป แน่ไปตายจะได้หัวยางนี่
อืม
พวกอันพวกป่าพวกชาวพวกป่าและพวกพวกทหารขมือแหละยิงเนาะแต่เขาเจ้าอยู่ป่า
อ๋อ โดยโดย
เพื่อนน่ะเป็นทหารจักรพรรดิ ไปแล้วก็ไปกินข้าวอยู่ในหัวยางเนี่ย
โดย
ของพวกนี่พวกอันอิสระเนี่ยมันอยู่ เด้ อยู่หน้าดอกเขียนนั่นมันอันน่ะ
อ๋อ
เออดงอันนั่นแหละดงอันแคบ
ดงดอกไม้ก็ตรงนี้เดี๋ยวว่าพ่อตู้
เออเออนี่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 
แถวดงดอกไม้นี่ใกล้ๆนี่แหละเนาะ แม่นปะ
ดงอันนะดงอันนะ
ดงดอกไม้มีแล้วว่าแถวๆ
เออดงโฮบอดงดงน้อย และอันแคมอ้อยนี่เด้
บ่ทางเมืองจำพรในมงเห็นนะดงดอกไม้มีแล้วว่าพ่อตู้
มีกับพูนพูนเออเออพูนมันแปดนอกอันนั้นมันอยู่ทง
อยู่พี่เนาะ อ๋อเพราะว่า
คำเท่าดงดอกไม้
คำเท่าแล้วก็ดงดอกไม้เนาะเออถ้าคอย
เออบ้านโพน
อืม
คำเท่าแล้วก็บ้านโพนบ้านขัวน่ะต่อไปหางก็ดงดอกไม้
โดยโดย อืมมันพ้นก่อนว่าอย่างฮอดดงดอกไม้
แต่ก็เลอะ เออเออบ้านโพนก่อน
มันพ้นกี่มะ
บอเขาเอิ้นบ้านโพน
มันพ้นซื่อๆ
ก็สิโพนไปทางอะไรเนาะ
อ๋อเด้อเลยอ่ะจำพ้นกะ
อืม เออเออ
สีลาประตูมือเนาะประตูแม่
เออโพนจะ เออเออโพนจะชื่อนี่แหละ
เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ
อืม
สบายดีประตู
สบายดี
โดย
อัน
เนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้มาโอ้ลมกับพ่อเฒ่าพายเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเลยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ได้มาเยี่ยมมายามพ่อตู้พายนั่นแหละเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เข้ามาตั้ง โดนนานแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมีมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางพ่อตู้พายเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องลง เพียงเท่านี้ก็ขอบบุญขอบคุณนำ เอฟ ซี เนาะที่ดูแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาช่องบ่บอยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชม แล้วก็ในช่องบ่บอย Channel นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางบ่บอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้เห็นคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องส้มน้ำกันอ่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้พ่อแม่พี่น้องก็สิบ่มีหยังหลายโดยกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีโดย